เราก็จะทำการเสียบมาเนาะเอาไว้จะเสียบซอยใหญ่
ยายสลีซีมเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง ปาดได้ไหม ดึงยากได้บ่ปาด
อ้าว
ทุกคน เนื้อ แจ่วซีฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีหมักแตงแล้วก็ผัก ผักอีหยังเขาเอิ้น บัวละพาบ่
ใส่ ผักบัวละพา
อ้าวคุยแจ่วคุยแจ่ว ตัว คุยเลิกๆเอาขึ้นมาเบิ้งฮะ ทุกคนเลย กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC บ่าวคำไวและยายสิริเบิร์สุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
ฮ้อนหอน
ป้ามื้อนี้เอาพายายมาปิกนิกพี่น้องเอ้ยอยู่ที่ภูสะเหลาเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ทุกคน
สบายดี พี่น้องสองไพ่นี่
ต้องคอยนี่แหละเนาะ
สองจะบ่
อยู่กับข่อยส่องไฟซะ
หรือว่าสองให้คอยก็ดี ว้าบรรยากาศ
พี่น้องมื้อนี้เฮาพาเมียมาปิกนิกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีเนาะอยู่ที่
ม่วนๆเนาะ
ภูสะเหลาพี่น้องเอ้ยเฮาจะมาย่างหมึกพี่น้องย่างหมึกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็ไหลเลยพี่น้องเอ้ย
ย่างหมึกยังเฮาบ่ทันเฮ็ดได้คลิปตัวนี้
ฮะ
เฮาบ่ทันเฮ็ดคลิป
มีแต่มานำคำแซงเนาะตะกี้เนาะ พี่น้อง
ไอ้แซงมาเฮาก็ลักมาเองก็ได้
เดี๋ยวเฮาสิดังไฟก่อนเนาะทุกคนตอนนี้
โอ้ยเบิ่ง
บรรยากาศดีอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยนี่
มีน้ำตกตาตกตาน้ำอีก
น้ำตกตาดเนาะพี่น้องเนาะตกตาดหน่อย
อยู่พุ่นอีกเนาะ
เดี๋ยวผมไปดังไฟก่อนพี่น้อง
บรรยากาศม่วนแห้งตาเย็นสบายนะ
โอ้ทานกัน
ข่อยอยากมานอนอยู่นี่เด้พาข่อยมานอนในตี้มื้อน่ะ
นี่เลยนี่พอดีเลย
ไอ้ไว้
เอาทานมาเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ไว้ มื้อหน้าพาข่อยมานอนอยู่นี่
มื้อหน้าจะพายายสิริมานอนกลางเต็นท์เนาะอยู่เทิงภูพุ่นแหละ
เป็นตะม่วนนะคะ
แต่ว่ามันบ่แม่นมันสะท้อนแสงบ่จ้ะ
บ่
ทุกคน EP ต่อไปนี่สิพาคำแสงกับเมียกับน้องรัดเนี่ยเนาะ สิพาผู้คนมาตั้งแคมป์นอนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะจับนิ่งๆกล้อง
โอ้ยเสียนี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมสิไล่ตา ตอนนี้เฮาดังไฟก่อนพี่น้องเพื่อจะย่างหมึกเนาะ หมึกกับยังไงซื้อมา
โอเค
ขนาดเอากับไฟมาพี่น้องยังดังหยาขย้อนที่เอาอันนั้นพุ่นเอานะพี่น้องเนาะ
นี่ทุกคน ยายสิริเพิ่นก็ทำการอิหยังยาย แล่ ปาดบ่หรือแล่ <laughs> พี่น้อง ได้หมึกมาจักโลอันนี้ บ่
อิหยัง รวมเบิด 90 ปลายพัน
90 ปลายพันเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อเพิ่นมาได้พี่น้อง บ่ได้หาเอง อันนี้แม่นแจ่วที่เฮาจะใส่เนาะพี่น้อง หมึกไข่บ่เนี่ย เออ กุ้งไข่บ่
แม่น
ถ้าบ่มีตัวนี้ก็บ่แซ่บพี่น้อง ต้องได้ใส่หมากพริก พริกอันนั้นเด้พี่น้อง ตัวเฮาใส่อิหยัง เสฉวนอิหยังหั้นแหละ
พริกจีน
พริกจีนนะ ลืมเอาเสฉวน เอือบ เอือบ เอือบ
พอบ่ซั่น พอบ่ใส่ซั่น
ร้อยหมึก เหลือแค่กุ้งบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
กุ้งก็น้อยเดียวเนาะ
แนวละครึ่งโลบ่
ตัวนี้ 45 น้อยเดียว ตัวนี้ 50 ปลายพัน ตัวนี้โลแสนปลาย
หมึกบ่ ซาว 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 ไฟตอนนี้ก็ลุกแฮงแล้วได้นี่ได้ ผักเฮาก็มี
หลายผัก
หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ หมากตอกหมากแตงอีหยังแน่เนาะ
มีหมากไม้กินกับ
มีหมากอันมังกรอีกมากินกับปิ้งปลาหมึก โอ้ เฮาก็สิทำการเสียบเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้จะเสียบซอยใหญ่
เอา ต้องหันขั้นบ่ไปเล่าใหม่บ่ได้ค่ะ
เออ แล้วจะไปเสา เสียบไม่ได้แต่ไป เสียบก้นมันหรอบ่
เสียบหัว
เสียบหัว ก้นบ่เสียบมัน
ได้แล้ว
มันสิบ่หมุนมัน
เด้ สิหมุน เสียบหัวมันก่อน
เนาะ
ไม้ก็น้อยเดียวเท่านั้นเนาะ
คำซีมาแล้วได้ทุกคน มาแล้วบ่ดีหรือว่าบ่ทันมาเนาะ คือสิมาแล้วแหละ แต่ว่าบ่ทันฮอดเนาะ
มามื้อนี้
มามื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นแวะตังล่างเนาะพี่น้อง เอาไว้ได้พายายมาปิกนิกมื้อนี้เนาะ ถือว่าเอาสองโตพอบ่ ถามบ่ ถ้าไปซื้อเพิ่นก็ไม้หนึ่งเท่าไหร่อันนี้
ไม้ 20 พัน
แพงเติบได้ทุกคน บ่คืออยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง
ต่างประเทศนี่แพง
แพงบ่
หลายแสนอยู่เด้อ
ซื้อมูลค่าแสนปลายพี่น้อง
น้อยเดียวๆ นี่
ตอนนี้ยายสิริก็เอาลงไฟแล้วได้ทุกคน ไฟก็บ่แฮง
แห้ง
บัวมื้อนี้จักโมงสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะน่าจะพุ่นแหละ8
คำ
โมงพุ่นแหละตอนนี้ก็ค่ำแล้วเด้เนาะทุกคน
บ่ฮอดดอก
โพนมาหาเหล็ก กินน้ำดินน้ำอยู่เทิงโอ้ย
เอ้ยไอ้ไว้เอ้ยบ่ได้นี่แฮะ
ไปกุ้งมะพร้าวเดี๋ยวเขาสิแป้งก่อนเนาะเพราะว่าเราเอาถ่านมาน้อยเดียวพี่น้อง ทุกคน
ไปห้องอยู่ค่ะ นี่ผู้สาวมาอีกเด้อค่ะ
ผู้สาวผมสั้น
ค่ะ
หน้าตา จีเอาแล้วนะยาย
มาจังนั้นมันก็ได้กินใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมันก็สุกบ่
หมึกบ่ยากดอกกุ้ง เป็นนา น่าอร่อยจังเลย
เอากุ้งลงได้ไหม
ต้องจะได้ปิ้งบ่ได้
มันสั่นโพดเนาะ
นี่กุ้งมันสั่นโพด
มันต้อง
สิไหน
อย่าพามันสิจี้เอาเลยนะเดี๋ยวสิหาใหม่มากายอีกเนาะบาทหนึ่ง
หาใหม่หาใหม่เมื่อกายแบบนี้
น้องน้อยเพิ่นมาลินตกตาดน้อยเนาะ
แตกว่า ว่านะตัวเก่า แตกตายกูซื้อไอโฟนมาซื้อ
ผู้สาวเด้อทุกคน
เมื่อนะ มันคำเลยดิ
อันนี้ผู้สาวเด้อนะ
ฝ่ายสีทอง คนสีทอง มึงครับเด้อมันเมื่อเด้อจะนำไปลงถ้าเขาอีก ไหวครับ กูไหวครับ
สิได้กินอยู่บ่เฮานี่
ไปกินอันนี้ไก่เลย เอาสิผัดก่อนเด้อ
ทุกคน น่าจะได้กินอยู่บ่นะน่าจะได้กินอยู่บ่น้อมื้อนี้น้อ
หน้าแลหน้าดำ ไปกินได้กุ้งเดืองเลยเด้อ
กุ้งเรื่องแล้วบ่
เริ่มแล้ว
มันก็ค่อยๆสุกค่อยๆไหม้หั้นแหละเนาะ <laughs> มากินหมากอันนี้ท่า
หอมก่อน
กินหมากอันนี้ท่าซะเพื่ออันนี้สุกหิวเลย
เข้าแล้วบ่ ไอ้ไว้ พริกว่ะ
จะได้ยาย สิได้กินอยู่บ่ปิ้งปลาหมึก
ฮ้อน หน้าแลหน้าดำ <laughs> คือสิได้กินอันนี้ก่อนเนาะ
เอาก็เอาหมากเน่า
เอาซะบ่
นี่เด้
นะมันสุกคักแล้วนะคะ
หิวข้าวได้ ว่าสุดยอดเลยพี่น้อง มันว่าคำชี้กับน้องเพชรมาแล้วมื้อนะกูซื้อรถใหม่ โอ้บ่นาวเนาะ เป็นในป่า ไม่ไปเห็นดอกนี่ทุกคน ขึ้นมาแล้ว
จะให้ลายย่ายล้างหมกแตงเนาะพี่น้อง
น้ำเป็นน้ำธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์เกินธรรมศาสตร์จนขุ่น เข้ามาสำรวจบ่
ไอ้
หลายคนได้มาพี่น้อง
มันนะ
เข้ามาสำรวจเบิ่งป่า
นักสำรวจเพิ่น สองลูก 6,000 เลยนี่ แพงอีหลี
แต่
แพงแท้แพงว่า
มาพี่น้องแซ่บๆน้ำบ่าวเข้าไปกับยายสิริมื้อนี้เนาะ มา
เฮาบ่ได้ซื้อผักอะนะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเกือบบริกินเนาะพี่น้องเนาะเป็นสมุงหย่อน
คำ
จุดคำพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ฮะยายสิริซีมเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง ปาดได้ไหม ดึงยากได้บ่ปาด
อ้าว
ทุกคน เนื้อ แก้วซีฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีหมักแตงแล้วก็ผัก ผักอีหยังเขาเอิ้น บัวละพาบ่
ใส่ ผักบัวละพา
อ้าวคุยแจวคุยแจว ตัวคุยเลิกๆ เอาขึ้นมาเบิ้งฮะ ทุกคนเลย งับ สุดยอดเลย ใช่ป่ะ มาพี่น้องมาแสบๆน้ำบ่าวคำไว้มื้อนี้ปิ้งกุ้งปิ้งหมึกพี่น้องเอ้ยกลางภูสะเหลาเลยมื้อนี้นั่งแล้วพี่น้องเอ้ยได้เวลาลงมือ
มาเวลาลงมือ
มา ย้ายไปทอกอันนั้นออกไปเอาอันนี้เอาอันนั้นมาตั้งไว้ กระโปงนะ ทุกคน นี่ทุกคนหน้าตาป้าพี่น้องเอ้ย
เอาเถอะเอาตักเลย
ตัวนี้มาตั้งมันจังสูงแน่พี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่แจวซีฟู้ดนี่ฮะ
เอาใส่หน่อย
ใช่นี่บ่มันสิบ่ความบ่
เอาปลาหมึกออก
มันความบ่ได้กินได้นี่ ความบ่ได้กินได้ยาย
ดูความดอก
นี
คอยเด้อ่
ทุกคน EP นี้ก็ถือว่าจนคำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้กินแบบทุลักทุเลได้นี่
จบมีเบียร์แกง
ผมมีเบียร์นะ แต่สิได้กินเบียร์เลยพี่น้องโอ้แจวกันงงๆซื้อเอาซะแจวมาพี่ถือเอง แต่มันความนี่บ่ได้กินซ้ำพี่น้องเลย มาพี่น้องมา กินแบบยั่วๆพี่น้องเลยมื้อนี้ แจ่วซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย
สองผัวเมียเหรออยู่ง่ายกินง่าย ไปใส่กันไปเนาะ
สบาย
กลับเบิ่งหมึกแตงเว้ย
แต่บ่ได้กินพี่น้อง
ไป
มาแล้วมันตก ตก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 
เอาจุกแล้ว ฉันมากินจะแสบ
เอา สาวชี้กัดปักแตงจุ่มลงนี่อีกจักหน่อย
กุ้งกะ
มืดแล้วตอนนี้พี่น้อง
กุ้งกับหมึกประมาณแสนปลายแสนปลายอ่ะ
มืดแล้วตอนนี้ เอามันเบิดนี่ด้วย มันยังเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ
มันเด้อ
นี่ทุกคน
ธรรมศาสตร์ผักเนาะมีหนัง ไร ล้างผักล้างหยังสบาย
น้อยเอ้ยพี่น้องเอ้ย สะใจขนาด
อืม ใช่
ปอกกุ้งให้
บอกคงให้ใครวะ อืม อืม
ให้หัวหรือให้หัวหรือให้อันนี้วะ หัวมันปลาผัวกินโตมันปลาให้เมียกินเนาะ ห่างเมียอีกแล้ว
เป็นสันตัว
บ่แม็กแกะกุ้งให้สะพอนกินนี่
<laughs> แต่จะเป็นบ่แม็กวะ
ป้อนได้ได้ทุกคนครับนี่
เบ้อหักเป็นพิเศษมื้อนี้
จุ่มจุ่มจุ่ม
อืม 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 แซ่บดีคำนี้
แซ่บบ่ สุดยอดพี่น้องเลย
ปาดเลย แซ่บบ่กุ้ง
กุ้งบ่แซ่บ
แซ่บ ยุงก็กัดอะเนาะ
แน่นๆแน่นๆโลดเนี่ย
อืม
ยั่วๆพี่น้องเอ้ย มันบักพริกเขาตามือแบบ
มาไปหักกันนะ
ก่อนกับป้อนผัก
แค่ถุงเขากินง่ายเลย เขาจะให้กินตัวนี้ เด้อ
เดี๋ยว
ป้าบอกเขาไปกินเป็นตาแสบเลยเว้ย จะกินตาแสบดีนะ
นี่ก็เอิ้นว่าสำลาเอาพี่น้องเอ้ย
สุดๆอ่ะมึกอะ
สำลา ว่าสุกแห้งก็บ่สุกแห้งว่าดิบแห้งก็บ่ดิบแห้ง พอดีกิน ย่า แกะก็แกะกุ้งกับโตบ่เป็นทำนะทำไมกัน เอ้า กิน เปล่าใหญ่ไว้ๆเด้อเจ้านะ
เข้ามา ยายเชอรี่กินเยอะๆอ่ะ
หนวดตัวนี้ เอามาใส่หนวดเข้าไปก็ได้
ฮะ
นี่เนี่ย ใกล้ๆนี่ในคนทางนะเนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้มากินอ่างเลยทุกคน
อืม
เอาเนี่ย
เขาสิเป็นบาบุไลเออบาบุไลกับบาสาว
จะเป็นสาวสีขอยจะเป็นบ่าวสาว
อืม
เอาคำใหญ่ๆด้วย
เจ็บไหมเจ็บอ่ะ
คือว่ามื้อนี้กินแบบสะใจเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนเน้นๆเนาะ ก็คือเราไปซื้อเอาเนาะ ไปซื้อเอาตัวเขาเฮ็ดสำเร็จรูปเรียบร้อยเขาปิ้งเรียบร้อยฮะ มันบ่คักถ้าเราซื้อเฮ็ดเองเนาะ มันแต่กินบ่หลายเนาะ อืม
อ้าว จอดรถไว้นอกบ่ได้ทุกคน
แต่เป็น ฉันกินกุ้งเว้ย คนที่แกล้งให้เดี๋ยวกินนะ
เออ อีกเลย
กินเลย
เอาออกนอกเต้มันสิขวม
อืม ขอกินหัวมันนะ
มันคือมีเส้นมาประมาณนี้
ไม่ได้เว้ย
เส้นยังวะ
เห็นใช่ไหม เก็นมัน
ยังไงพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเด้พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ ลงปากซะ
เอาเว้ยอ่ะ
ลักจอกไม่ไกลมาก
อืม เดี๋ยวบอกใครมาจะเป็นยังไง อืมแซ่บปะ แซ่บปะ
ยำมันทันเบิดครับ
แซ่บปะแซ่บปะ
เออ
อยู่ไทยนี่โลเท่าไหร่นี่เนาะพี่น้อง คือสิบ่แพงอ่ะ
สำคัญนะ
อืม มันไก่ทะเล อยู่ไทยกุ้งปลาหมึกคือสิบ่แพง
อยู่ลาวเป็นเงินไทยครับเท่าไรโลเท่าไร
มันมีโลตัวอันนี้มันซื้อ90ปลายพันนะ กุ้งหันตัวนี้หันโลละแสนมันมีไซส์มีหยังไง
ทั้งกุ้งทั้งหมึกนี่ รวมมูลค่ามื้อนี้ก็ประมาณ เท่าไหร่วะ
ผู้ที่ซื้อถึงแก้วแล้วนะฮะอืมแสนปลายเลย110,000
90
ซื้อผักอีก
ประ
130,000
มาณ 70-80 บาทนี่แหละเนาะพี่น้อง
บู 7-80 เด้อ 7-80 กูว่าอีก100ปลาย 7-80 เนี่ย สิวะ100ปลายอยู่
ให้100ไปเงินบาท 100ก็25,000เนาะพี่น้องเนาะลืมไป
บู100 30บาท
100 40 200กับ80ประมาณ
40บาท 200ปลาย
200ปลายเนาะลืมว่า 7-80ประมาณ200ปลาย แต่ว่าพอกินอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันหาบ่ได้ไปสอนเอาก็บ่มีเนาะ
กินหนาไหม
นี่น่ะ
เอาไหม
ยกเอาโดดได้ ยกโอ้ยยำเบิดก่อนที่ยังยก
ทำมันจัง
มากลางป่าเนาะพี่น้องบ่ต้องใส่จอกใส่หยังโลดแหละเอาเรื่องยกเอาโลด จะกินบ่ตุกบ่ นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นว่าการผจญภัยเขาเอิ้นว่า สุดยอด
แซ่บเนาะ กินกลางดงกลางป่า
เบิ่งสิเอามันเบิดหางเบิ่งตัวนี้เบิ่ง หางใหม่ๆ จุ่มเข้าไป จ๊วบ จุ่มเข้าไปแล้วก็งับเข้าปากบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ จุ่มเข้าไปแล้วก็งับเข้าปากพี่น้องเอ้ย อยากละสิ ลงท้องซะเถอะ
<laughs> พอดีเมื่อก็นอนเลยเนาะเนาะ
อิ่มคักมือพี่น้อง
เมื่อเฮาก็บ่กินข้าวดึกก็อย่าว่าอยากเอ้เด้อค่ะ
ท้องลงก็อยากเลย กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ของผมเนี่ยกินบ่เบิด อ่ะคือ อิ่มเลยได้ข่อยกะ
เห็นปะ
เริ่มแล้ว พี่น้อง ถือว่ามาใส่ชีวิตมื้อนี้ก็ถือว่า
คุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่าม่วนเนาะ
เย็นสบาย มันไป
บรรยากาศมันก็ธรรมชาติดี พาเมียออกมาเปิดหูเปิดตาเนาะอยู่เฮือนก็อยู่ในห้องบ่ได้ถ่ายคลิปจังไดดอกพี่น้อง เฮาก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะพี่น้องยายก็ไปโรงเรียนไปโรงหมอ บ้านก็นอนท่า และคำชี้มานี่คำว่าสิลอง ไปทั่วเนาะพี่น้องเนาะว่าคำชี้เอาคำชี้ได้รถใหม่เด้พาเพิ่นให้เพิ่นพาเนาะเพิ่นพาเพิ่น ล้างรถใหม่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะพอกันคลิปหน้าเนี่ยจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวคำไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อ
เอ้ยแบบยัง
เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเฮ็ดคลิปต่อไปนี่แหละคือจังซี่แหละเฮามากะ มาใกล้เติบได้พี่น้อง รถก็จอดไปอยู่นอกเสียแล้วจ้ะ
แม่น จังไดก็ ขอบมุกขอบใจที่ FC ติดตามเฮาเนาะ
สนับสนุน
ที่ว่าสนับสนุนเฮา
บ่กดข้ามโฆษณา
ข้ามโฆษณาเฮาเนาะ ຈັ່ງໃດກໍຂອບມົກຂອบໃຈ ຂໍໃຫ້ຖືກເລກລາງວັນທີ 1 ເນາະ.
800 ລ້ານບາດ.
ແມ່ນ.
ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ອຳລາພາຈາກກັນໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.